สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ อีกเช่นเคยครับกับช่องข่าวดีๆ มีสาระดีๆ มาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ กับช่อง TOUKEN SOGOOD นะครับ วันนี้มีข่าวสำหรับเอ็มมี่ แม็กซิมเป็นลมนะครับ หลังระบุทอยทอยรับสารภาพ จ้วงแฟนสาวจนดับจริงนะครับ แต่ก่อนอื่นก็อีกเช่นเคยฮะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ผม ไปตามข่าวนี้กันเลยดีกว่า เมื่อเวลาบ่ายโมงนะครับ ของวันที่ หก สิงหาคม ที่สน.คันนายาว นางสาวอมรวรรณ สิริกิติรัตน์หรือเอ็มมี่ แม็กซิมนั่นเอง และนายนิธิธรแก้วโต หรือทนายเจมส์เปิดเผยหลังการเข้าเยี่ยม นายธนภัทรชนะกุลพิสาร หรือทอยทอย ว่าด้วยวันนี้เดินทางมาเยี่ยมทอยทอยนะครับ ในฐานะพี่สาว ซึ่งนายธนภัทรอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ตลอดเวลากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ตัวทอยทอยเองนะครับ ก็รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง และเป็นคนโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่และรอมอบตัว ส่วนประเด็นเรื่องของการก่อเหตุที่มีกระแสข่าวว่ามาจากการเซ็นสัญญากับบริษัทตนนั้น ขอระบุว่าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลย และสัญญาของนักแสดงในสังกัดก็ไม่มีอะไรแตกต่าง แต่อย่างใด ทั้งนี้ทอยทอยได้เซ็นสัญญาเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมนี่เองนะฮะ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ยังร่าเริงสดใส และไม่เคยบอกว่ามีแฟนแต่อย่างใด ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของกระบวนการทางกฎหมาย ส่วนเรื่องของการทำงานภายใต้สังกัดขอให้เป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองนะครับ แล้วก็นายนิธิธรกล่าวว่าวันนี้เดินทางมาในฐานะที่ปรึกษากฎหมายของบริษัทยามาเอนเตอร์เทนเมนต์ยังไม่มีการพูดคุยว่า จะให้มาเป็นทนายความในคดีนี้ จึงไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ ซึ่งแนวทางการประกันตัวมีการตั้งหลักหลักทรัพย์นะครับ ไว้ที่ ห้าแสน บาท ทางญาติของทอยทอยระบุว่าไม่พร้อม จึงให้คำแนะนำเรื่องทนายอาสาและการประกันตัว อย่างไรก็ตามญาติจะยื่นประกันตัวในชั้นศาลวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ส่วนผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังให้สัมภาษณ์ เอ็มมี่ แม็กซิม ก็มีอาการหน้ามืดเป็นลมที่เสาธงหน้าสน.คันนายาว ทางผู้จัดการส่วนตัวจึงรีบพาตัวไปปฐมพยาบาลในโรงพักนะครับ ก่อนประสานรถพยาบาลมาให้การช่วยเหลือ ซึ่งก็ต่อมาเวลา สิบสามจุดสี่ห้า น.ตำรวจนำตัวนายธนภัทรชนะกุลพิสารหรือทอยทอยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ โดยเปิดเผยสั้นๆว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วก็ได้ครับ คำพูดคนบางคนมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว โดยมีสีหน้าเรียบเฉยก่อนถูกตำรวจนำตัวไปนะครับ ก็ ข่าวนี้ก็ ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ เรื่องจะเอาลงเอยแบบไหน จะเป็นยังไง ใครจะเป็นยังไงนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับผม ยังไงก็ก็ขอให้คดีนี้จบโดยไวนะฮะ แล้วก็จะไม่มีการสูญเสียแบบนี้อีกนะครับ ก็เอาใจช่วยทุกท่านนะฮะ ใครที่ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดและก็ชดใช้กรรมกันต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ และก็พี่น้องชาวลาว เวียดนามหรือต่างประเทศสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ